ป้าขายของอยู่หน้าโรงเรียนทุกวัน และโรงเรียนมันปิดยากก็ป้าไม่มีรายได้ ลุงเขาตัดผม และลูกค้าตัดผมก็ไม่ค่อยมี คือเขากลัวเขาก็ไม่ค่อยไปตัด แล้วป้าขายของหน้าโรงเรียน โรงเรียนปิดก็ไม่ได้มีรายได้ตรงนั้น ก็ตอนนี้ก็มาขาย ตั้งโต๊ะขายผัดไทยหอยทอดอยู่หน้าบ้านวันหนึ่งก็ขายไม่ถึง10ห่อ <laughs> ลูกค้าน้อยมาก
เคยค้าขายได้วันละ800-900 บาทตอนนี้เหลือ100 กว่าบาท แย่เลยครับตอนนี้
ลุงขายที่ไหนคะ
ทางเข้าปทุมทองหน้าวันพุธครับ ตอนนี้แย่เลยครับ2 ปีผ่านมาเนี่ยยิ่งปีนี้แย่หนักครับใน100-200ก็เสียค่าที่80 บาท ค่าเช่าที่เดือน2,400ก็ต้องทนขายครับ ที่เราก็มีภาระส่งรถส่งอะไรด้วยครับ แล้วก็ส่งธนาคารเนี่ยครับ
ก็จะเอาไปลงทุนขายของมั่ง ก็ไว้ซื้อกับข้าว มีหลานต้องรับผิดชอบอยู่คนหนึ่งอะ หลานก็โตแล้วแหละ ใช้เงินเยอะ กินเยอะ
ก็จะไปลงทุนเนี่ยนะครับซื้อหมูขายก็แพ็คก็700ครับ ก็จะทนหมุนไปหมุนเวียน
ครับเดินทางมาถึงรับได้อยู่นะครับยังรับได้อยู่จำนวนผู้ติดเชื้อในจังหวัดเรานั้นยัง
ก็คงได้ ไปช่วย ค่าใช้จ่าย
ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ
ลูกบ้างแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ
ในส่วนของระบบสาธารณสุขก็ดีนะครับระบบทางการแพทย์โรงพยาบาล
ค่าใช้ชีวิตประจำวันนะคะ
สำหรับการ
รองลงมาแล้วก็
ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 ในวันนี้นะคะก็เกิดจากท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านดร.เปรมฤดี ชามพูนทนะคะท่านมีการเปิดรับลงทะเบียนนะคะผู้ได้รับผลกระทบนะคะ เพิ่งปิดรับลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มีการสอบข้อเท็จจริงเยี่ยมบ้านนะคะแล้วหลังจากนั้นก็นำรายชื่อครอบครัวที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยนะคะจำนวน 1,232 รายเนี่ยนะคะมา เข้าที่ประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน คือณวันนี้ก็คือมติที่ประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมีมติช่วยเหลือทั้งหมด 605 ครอบครัวนะคะซึ่งใน 605 ครอบครัวเนี่ยเป็นประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลของเรานะคะแต่ยังมีอีก 223 ครอบครัวที่ลงทะเบียนกับเราแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นประชากรแฝงที่มาทำมาหากินอยู่ในเขตเทศบาลของเราก็ตามระเบียบการเบิกจ่ายนะคะก็ไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณในเทศบัญญัติมาช่วยเหลือได้ซึ่งใน 232 ครอบครัวที่เป็นประชากรนอกเขตนั้นท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านจะใช้งบประมาณในส่วนจากการรับบริจาคเนี่ยมาช่วยเหลือก็จะเป็นรอบที่ 2 ที่เราจะดำเนินการแต่สำหรับในวันนี้นะคะเราดำเนินการช่วยเหลือสำหรับ 605 ครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลของเราจะแบ่งวันในการมอบเงินนะคะค่าครองชีพตามความจำเป็นและถุงยังชีพเนี่ยทั้งหมด 3 วันด้วยกันก็จะมีในวันที่ 29 กรกฎาคมคือวันนี้นะคะเราจะมีรอบการมอบทั้งหมด 4 รอบด้วยกันเนื่องจากว่าเป็นการ รักษาระยะห่างตามมาตรการ ของโรคโควิดของเราก็เลยจะปล่อยแต่ละรอบละรอบมาไม่เกิน 50 คนนะคะ
ในช่วงของมีการระบาดของโควิดเนี่ยในฐานะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดูแลหน้าที่เราก็ได้ทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปในหลายเรื่องด้วยกันอันดับแรกก็คงจะเป็นเรื่องของการป้องกันภัยจากโควิดนะคะเทศบาลนครพิษณุโลกก็ได้ใช้เงินสะสมจำนวน 10 ล้านซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อเป็นวัคซีนทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนในการป้องกันการแพร่ของโควิดนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือมาตรการการเยียวยามาตรการการเยียวยาก็ไปดูแลผู้ที่มีผลกระทบจากโควิดว่ามีผลกระทบอะไรบ้างมีครอบครัวใดมีตรงไหนบ้างที่อยากจะให้เราช่วยเหลือสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือถุงยังชีพก็ดี จำนวนเงินก็ดีเนี่ยเราก็ได้รับมา2ส่วนนอกจากงบประมาณของทางเทศบาลแล้วส่วนหนึ่งก็มีพี่น้องประชาชนที่ใจดีมีใจบุญใจกุศลมีแล้วแบ่งปันเอามามอบให้เทศบาลก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งเอามาเป็นกองทุนสำหรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปสำหรับคนที่ ไม่ได้อยู่ในเขตเทศบาลแต่มาประกอบอาชีพ และมามีปัญหาในพื้นที่ซึ่งกลับบ้านไปก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินก็อยู่ในเขตเทศบาลแต่ไม่มีรายชื่ออันนี้เราก็เอาเงินที่รับการบริจาคมาช่วยเหลือ
ค่ะขอบคุณค่ะที่ เข้าใจประชาชนนะที่กำลังเดือดร้อนขอบคุณความเมตตาจากท่านนายกมากๆเลยที่ให้ความเมตตากับประชาชนของท่านนะ
ปลื้มใจครับที่จะช่วยเหลือหน่อยครับ
มันก็ระยะหนึ่งเนาะ
พอได้ก็ช่วยได้ระยะหนึ่งอะค่ะ
สำหรับท่านที่ต้องการบริจาคเงินเป็นส่วนหนึ่งในการมาสมทบทุนไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กลุ่มใดบ้างที่เราดูแลอยู่ก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะคะคนป่วยซึ่งไม่มีคนดูแล ไม่มีแพมเพิร์สไม่มีนมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นแม่ ที่เลี้ยงลูกแต่ว่ามีฐานะยากจนตกงานไม่มีนมให้ลูกกินก็อยู่ในกลุ่มนี้เช่นเดียวกันแล้วก็จะเอาเงินส่วนที่ท่านบริจาคมาเนี่ยไปมอบซื้อไปซื้อนมซื้อแพมเพิร์สและซื้อของให้เพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะเอาเงินมาร่วมสมทบทุนเพื่อ ไปซื้อของให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดครั้งนี้ก็สามารถมาบริจาคได้ที่เทศบาลนครพิษณุโลกที่กองสวัสดิการสังคมหรือที่ดิฉันเองก็ได้